สวัสดีครับ สวัสดีชาว SEED นะฮะเราเจอผมดีเจเดย์นะฮะ วันนี้ก็มีศิลปินนะฮะ ซึ่งเสียงดังมากฮะ สนุกสนานสุดๆนะฮะ อยู่ข้างๆผมแล้วกับ Candy Mafia สวัสดีครับ
ดังพอไหม
ดังไหมฮะบอกแล้วว่าดังจริงเนี่ยฮะ ไม่ใช่แค่เสียงดังเท่านั้นนะฮะ แต่เพลงของเธอก็ดังทุกเพลงด้วยนะพูดดีไหมพูดดีนะ
มาก
วันนี้มาพร้อมกับอัลบั้มเต็มแล้วก็ Single ใหม่บอกให้ชาว SEED รู้กันหน่อยดีกว่าว่ายังไงกันบ้างฮะ
เย้ ใช่แล้วค่ะ ค่ะก็อัลบั้มเต็มนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หก Single ด้วยกัน แต่ว่า Single ใหม่ที่พูดถึงเนี่ยจะเป็น Single ที่ หก นะคะ ชื่อเพลงเพื่อนกันพูดไม่ได้ทุกเรื่องค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งเป็น
จะเป็นเพลงช้า
ใช่ค่ะ เป็นเพลงช้าเพลงแรกของ
อืม
Candy Mafia เลยค่ะ
เอีย
ค่ะ แล้วก็อันในอัลบั้มนี้นะคะ ก็จะมี photobook ด้วยค่ะ นี่ จะมีรูป
เปิดให้ดู
จะมีรูปตั้งแต่ Single แรกนะคะ แล้วก็จะมีรูปบางรูปที่เราไม่เคยเปิดเผยให้ใครได้เห็นมา
เน่
รูปนี้รูปนี้
ก่อน รูปไหนนี่นี่นี่
ต้องต้องโชว์ต้องโชว์
นี่
ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ
นี่
มีสองมีสองแผ่น <laughs> มีสองแผ่นค่ะ
ใช่
เป็น Audio ซี ดี กับ ดี วี ดี ที่มีทั้งคาราโอเกะแล้วก็ เอช ดี เอ็ม วี ทั้ง ห้า เพลงของ Candy Mafia ค่ะ
เรียกว่าครบครันทีเดียวไม่ต้องไปซื้อแยกสองอันนะคะ
ราคาเท่าไหร่
แค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ
อืม
ไม่ต้องมาเสียเวลาโหลดด้วยนะซื้อ
คุ้มมาก
ใช่ค่ะ
ทีเดียวจบนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ซื้อของแท้
โหลดด้วยค่ะ
นะ
ของแท้ค่ะของลิขสิทธิ์
ต้องโหลดด้วยค่ะ
อ๋อต้องโหลดด้วยใช่ไหมโหลด
โหลดด้วย ดอกจันสามสามหกหกสองศูนย์สองนะคะ
นั่นนะ
อันนี้คือห้องของพวกเรา Candy Mafia เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะพูดถึงนี่ดีกว่านะครับ รางวัลที่เพิ่งไปรับกันมา ถือว่าเชิดหน้าชูตาให้กับประเทศไทยมากๆเลย บอกหน่อยว่าเป็นรางวัลอะไรรับจากที่ไหนยังไงบ้างฮะ
ค่ะ อยู่นี่นะคะ
และนี่นะคะ
นะคะก็คือรางวัลที่เราได้ไปรับจากประเทศเกาหลีมานะคะ
ตรงนี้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 อย่างนี้
เอาอย่างนี้เลย
โอเคอย่างนี้นะคะ ชื่อรางวัล The Korean Culture and Entertainment Awards ครั้งที่ สิบเก้า ค่ะเป็น
ในสาขา
สาขาศิลปินต่างประเทศนั่นเองนะ
อ่ะฮะ
ใช
คะ
ใช่แล้ว
่
ใช่ค่ะ ก็เป็นรางวัลแรกที่คนไทยได้รับในงานนี้ แล้วก็เป็นรางวัลแรกของพวกเรา Candy Mafia ในฐานะศิลปินในประเทศไทยด้วยค่ะ
ตบมือเยี่ยมมากๆเลยฮะ โอ้โห เพลงก็ดังนะฮะ ได้รับรางวัลกันด้วยนะครับ วันนี้เห็นว่าจะมี ซีดีอัลบั้มเต็มนะฮะ พร้อมกับ
ค่ะ
photobook เนี่ยจะแจกให้กับชาว SEED ด้วย
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
จะแจกกันยังไงดีฮะ
ตั้งคำถามดีไหมคะ
แจกถามอ่ะฮะ
ตั้งคำถาม
โอเคค่ะ ตั้งคำถามว่าอะไรดี
คำถามว่าง่ายๆแล้วกันเนาะอ่ะให้กัน
สำหรับเพลง Single ที่ หก Single ล่าสุดของพวกเรา Candy Mafia นะคะ มีชื่อว่าอะไรคะ
นี่ ถ้าใครไม่รู้ก็ไปหาดูที่ บี ทู เอสได้นะคะ
ถ้าใครไม่รู้นะคะ ให้กล้องซูมมาตรงนี้เลยค่ะ
ไม่ได้บอกเลย
ถ้าตอบไม่ถูกโทรมาที่คลื่น SEED ก็ได้ฮะ
นี่ หรือว่าจะไปดูที่ บี ทู เอส แล้วก็อุดหนุนมาก่อนก็ได้นะคะ
ซื้อนะคะ อุดหนุนนะคะ อย่าบอกว่าไปแล้วก็เปิดดูแล้วก็
แล้วก็ตอบคำถาม
<laughs> วางแผนวางแผนที่เดิมไม่ดีนะคะ
จริงๆ ถ้าไม่รู้นี่ไปซื้อที่ บี ทู เอส นะมาก่อนแล้วมันอ่านดูเสร็จแล้วส่งมา
ก็ได้อีก
ก็ได้อีก
แล้วก็เอานี้เพราะว่ามีลายเซ็นจากทั้งห้าสาวด้วย
ถูกต้องใช่
เรียกว่าได้สองตอบ
พิเศษนะคะที่ บี ทู เอส ไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ยังไงก็ใครที่อยากได้ก็ส่งคำตอบที่ถูกต้องมาแล้วกันว่า Single ใช่ไหม
ที่หกใช่
ค่ะ
ที่หก
Single ที่หก
Single ล่าสุดเนี่ยชื่อว่าอะไร
หรือว่าจะอีกจะอีกเงื่อนไขหนึ่งนะคะ สมมติว่าได้มาจาก บี ทู เอส แล้วเนี่ย ได้ฟรีไปอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เอาไปขายต่อให้เพื่อนก็ได้นะคะ
เป็นคนดีมากเลย
คิดได้มาก
ไม่กะให้แบบเพื่อนเขาไปซื้ออีกแผ่นนะฮะ
เอาเออเนอะเออเนอะ
เราได้กำไรมากกว่านะฮะ
เออ
เอาโอเคนะฮะยังไงฝากดีกว่านะฮะสำหรับแฟนๆของ Candy Mafia นะฮะจะติดตามได้ที่ไหนอย่างไรบ้างครับ
ค่ะก็สามารถติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ขีดกลาง มิวสิก ดอท คอม ค่ะ หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แคนดี้มาเฟีย เอฟ ซี ค่ะ
ค่ะ หรือว่าจะขอเพลงมาที่ SEED ติดตามที่ SEED กับพวกเราก็จะมีขออัปเดตตลอดเวลาค่ะ
ใช่ อ้อนพี่เดย์เยอะๆนะคะ เป็นดีเจที่พวกเราสนิทมาก แล้วก็อยากให้เปิดเยอะๆด้วยนะคะพี่เดย์ค่ะพี่เดย์
ใช่
เดี๋ยวตอนข้างหลังก็มียื่นตังกันนิดหนึ่งนะฮะ ล้อเล่นนะฮะอ่ะยังไงวันนี้ดูแล้วเวลาของน้องๆคงจะหมดเพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปงานแต่งงานของเพื่อนกันใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ค่ะ
เหมือนชุดแต่งงานไปเป็นแบบ
นี่มันชุดคอนเซปต์นะพี่เดย์
เพื่อนเจ้าสาวมากเลย นะฮะก็ติดตามให้ดีแล้วกันสำหรับเพลงนี้รวม
ค่ะ
ค่ะ
ถึง เอ็ม วี ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้กับเพลงที่ชื่อว่า
เพื่อนกันพูดไม่ได้ทุกเรื่องค่ะ
เพื่อนกันพูดไม่ได้ทุกเรื่องค่ะ
แปลว่าดูจบคลิปนี้ก็ตอบได้แล้วล่ะ
ใช่
คำตอบอยู่ตรงนั้นแล้วนะฮะยังไงวันนี้ขอขอบคุณ Candy Mafia มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝั่งนู้นเลย
อยากมีคน